เบี้ยแก้ หลวงพ่อเกษมเขมโก คนโบราณมักจะใช้ติดตัวเดินทางเพื่อนำความปลอดภัยและโชคดีให้อยู่กับตัวค่ะ วัสดุที่นำมาใช้ก็คือปรอทและหอยเบี้ย ผงกะลามะพร้าวตาเดียว ต้องนำเบี้ยทั้งหมดมาแช่ล้างน้ำโดยใช้แม่น้ำทั้งสี่คือวัง ปิง ยม น่าน มาใส่แช่ในไว้ในถังถึง เก้า วัน เก้า คืนแล้วนำมาตากแห้ง เก็บไว้ในโบสถ์สามวันแล้วนำมาอุดผงว่านหนึ่งร้อยแปด อย่างเพื่อทำเป็นเครื่องรางและผ่านอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงพ่อเกษมค่ะ แต่เพิ่มความมหาอำนาจยิ่งขึ้นด้วยคืนวันสุริยุปราคา จะทำให้พุทธคุณไม่มีวันเสื่อม นี่คือหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีค่าอันยิ่งของหลวงพ่อเกษมที่ลูกค้าได้นำมาสั่งทำกับกรอบทองในสไตล์แบบสองหูบนและล่าง เลี่ยมในสไตล์ฝังเพชรแบบจิกล้อมรอบกรอบ งานขึ้นมือใหม่ผ่านการแกะลายอย่างประณีต เสริมหูและห่วงตรงฐานนะคะ ให้มีความหนาเพื่อลดแรงกระชากจากการที่เราเชื่อมต่อสร้อยคอและพระอีกองค์หนึ่งค่ะ โดยกรอบชิ้นนี้ผ่านการขึ้นจากทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า หลอมให้ได้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ แล้วก็อัดอะคริลิกกันน้ำป้องกันน้ำเข้านะคะ เพื่อไม่ให้มวลสารหรือพุทธคุณต่างๆ ได้หลุดลอยหายออกไปค่ะ ผลงานชิ้นนี้ใช้น้ำหนักทองไปอยู่ที่ประมาณ หก กรัมจนถึง หก กรัมห้าค่ะ โดยใช้งบอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นิดๆ ขึ้นอยู่กับราคาทองและน้ำหนักทองและดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกอีกครั้งหนึ่งค่ะ หากลูกค้าที่มีดีไซน์เก๋ๆนะคะ อยากจะเลี่ยมพระให้ออกมาในทรงแปลกและแตกต่าง ไอเดียที่ทำเป็นแบบสองหูนะคะ บนและล่างนี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการห้อยพระให้ดูมีสง่าแล้วก็ดูสวยแล้วก็แปลกตามากขึ้นอีกด้วยค่ะส่งงานให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันของทางร้านให้อุ่นใจ สั่งเลี่ยมกับเราได้ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ